จากหน้าไพ่นะคะ ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะ น้ำนะกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ลมเมถุนตุลกุมกับไฟเมษสิงห์ธนูนะ นี่ก็คือครบ 12 ราศีนะ แล้วก็เด่นๆนะ ก็จะมีเป็น Magician วันพุธนะHierophant คือราศีพฤษภนะ Chariot ก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะ จากหน้าไพ่อันนี้นะ ก็เป็นคน ที่หันหลังห่างกันไปแล้วได้นะ สามไม้หันหลังนะ มองไปที่ไกลๆเลยนะ แล้วก็ Chariot นี่ก็คือเป็นคนต่างชาติต่างแดนคนในเครื่องแบบได้นะ ก็เป็นคนที่ทำงานพวกเซลล์โลจิสติกแอร์สจ๊วตอะไรพวกนี้ได้หมดนะ คนที่ชอบเดินทางนะ ในตอนนี้นะ มีความ รู้สึกเหมือนอยากต่อสู้หรืออยากลุยหรืออยากเดินทางมาหาหรือเปล่านะ ขยายด้วยสามไม้กับสามเหรียญนะสามดาบ ไม่ใช่สามไม้สามดาบนะสามไม้อยู่นู่นสามดาบนี่ก็คือเป็นลักษณะของรักสามเศร้าหรือมีความรู้สึกเจ็บปวดนะหรือทรมานอยู่ก็ได้นะแต่ไม่เท่า10ดาบนะคะสามดาบนะเป็นรักสามเศร้าได้ แล้วก็มาขยายด้วย5เหรียญนะตอนนี้เหงา นะเหงาแห้งแล้งขาดความอบอุ่นก็ได้นะเนี่ยมีหิมะแต่ต้นไม้นี่ไม่มีใบไม้สักใบเลยนะแต่อันนี้บ่งบอกเหมือนกับว่าขาดเงินด้วยนะเขาอาจจะมีปัญหาการเงินอยู่ด้วยหรือเปล่านะช่วงนี้นะคุณหรือเขาก็ได้นะแต่มาขยายด้วย ไพ่ของคนต่างประเทศต่างชาตินะก็ถ้าไม่ใช่ตัวบุคคลนะก็อาจจะเป็นเรื่องกิจการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะช่วงนี้ฝืดๆเคืองนะการค้าขายนะซึ่งมีสามดาบด้วยนะอาจจะไม่สมหวังนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ เขาเหมือนกับว่ารู้สึกเจ็บปวดอยู่นะแล้วก็มีความเหงาอยู่นะเหงาก็เลยอยากมาหาด้วยหรือเปล่า Queen of Wands นะก็คือรู้จักกัน จากการทำงานนะเขาก็มองว่าคุณเขายังดูออร่ามีเสน่ห์แล้วก็ยังมีคนเข้าหาอยู่นะแล้วมาขยายด้วยเก้าถ้วยนะก็ ดูเจ้าชู้นิดนึงนะช่วงนี้เขาอาจจะดูว่าคุณดูเหมือน โปรยเสน่ห์ยังไงไม่รู้นะหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่นะมีความสุขเหลือเกินนะ happy กับการกินดื่มเที่ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแล้วก็ เจ็ดเหรียญนะ เขามองหรือตัวคุณก็ได้นะคุณอาจจะตอนนี้ติดในการหว่านเสน่ห์นะแล้วก็ สังสรรค์ปาร์ตี้เยอะไปหน่อยนะเก้าถ้วยนี่แทนเพศ LGBT ได้นะแต่ปกติไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเจ้าชู้แล้วคนเข้าหาเยอะอยู่แล้วนะเจ็ดเหรียญมาขยายนะแสดงว่าการที่คุณไปเปิดตัวเลือก choice หรือมีคนเข้ามาหานะคุณไม่ได้จริงจังนะเพราะว่าเก้าถ้วยนะก็เป็นไพ่ของคนเจ้าชู้อยู่แล้วนะหรือว่าเป็นไพ่ของเขาก็ได้นะที่ กำลังคิดทบทวนบางอย่างอยู่นะเจ็ดเหรียญนี่คือช้านะแต่ว่ามานะ ช้าแต่ชัวร์นะเจ็ดเหรียญนี่คือช้ามากๆนะ7 เดือนถึง7 ปีไปเลยนะก็คือ เขายังรู้สึกคิดอยากไปต่อกับคุณนะเก็บเหรียญทีละเหรียญเลยนะกว่าจะปลูกบนต้นไม้ได้นะแล้วก็7กับ5นะมาลบกันเหลือ2เหรียญนะจะมีการวนเวียนไม่จบนะเป็น infinity 2เหรียญนะแล้วก็ Magician นะมีการเริ่มวางแผนหรือรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วนะก็ เป็นลักษณะของพวกคู่วิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าเขามีการไปดูหมออะไรด้วยหรือเปล่านะเพราะ Magician ก็เป็นไพ่คู่วิเศษไพ่ดูดวงอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะก็จะมีพวก High Priestess Hierophant Magician ก็ได้นะแต่ Hierophant จะเป็นเรื่องของไพ่คู่ด้วยเหมือนกันนะเป็นเนื้อคู่เป็น destiny เป็นโชคชะตาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ Magician ตรงนี้นะเหมือน เขาตัดสินใจที่จะทำบางอย่างอยู่นะในตอนนี้นะหนึ่งดาบชัดเจนนะจะตัดบางอย่างหรือว่ารู้สึกชัดเจนในใจแล้วนะว่า คุณน่าจะเป็นคู่กับเขาหรือเปล่านะสี่ไม้นะยังอยากจะ ร่วมหอลงโลงนะลงหลักปักฐานนะสี่ไม้เป็นไพ่ความมั่นคงขาเตียงแข็งแรงนะเป็นไพ่ของคู่แต่งงานคู่ twin flame คู่ที่มีความมั่นคงกันอยู่นะอาจจะนะปกติแล้วไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ของการแต่งงานอะไรก็ได้นะหรือความมั่นคงความผูกพันนะแต่ว่าหลักๆไพ่ใบนี้คือไพ่คู่ twin flame นะแล้วก็ Magician นะเขาก็เหมือนกับว่าไปดูดวงหรือไปเช็คนะว่าคุณเป็นคู่เขาหรือเปล่านะยิ่งเพื่อตอกย้ำความชัดเจนในใจหรือความสงสัยของเขานะหรือไม่ก็ กำลังวางแผนนะที่จะนะชัดเจนนะเพราะหนึ่งดาบคือการชัดเจนตัดสินใจได้นะหรือคิดที่จะมาเกี่ยวดองกันนะสี่ไม้มีความมั่นคงมีความผูกพันอยู่นะ สามไม้นะคือคนที่เคยหันหลังไปแล้วนะแต่เขาหันไปอีกทางหนึ่งนะไปอีกซีกโลกหนึ่งแสดงว่าคนที่เขานึกถึงเนี่ยอยู่ไกลเลยนะ คุณหรือเปล่านะอยู่คนละซีกโลกก็ได้นะก็หันไปหาอนาคตก็ได้นะมองสิ่งไกลๆโดยที่ ยังมีความ รู้สึกของความ เป็น destiny เป็นเนื้อคู่หรือว่ารู้สึกถึงการ สิ่งที่ควรจะทำที่ถูกต้องนะหรือว่าสำนึกผิดก็ได้นะไพ่ Hierophant นี้นะขึ้นมาหนึ่งไม้ยัง อยากเริ่มอยู่เลยนะหนึ่งไม้นี่ passion นะเรียกว่ายังหลงอยู่นะยังชอบอยู่นะยังปักใจอยู่เลยนะหนึ่งไม้เรียกว่าเขาน่าจะคิดที่จะกลับเข้ามาหรือมา ทำอะไรต่อไปนะเพราะว่า Magician ก็เป็นพวก จอมวางแผนฉลาดแกมโกงอยู่แล้วนะถ้าไม่ใช่การดูดวง นะแล้วก็มาขยายใต้สี่ไม้เนี่ยแสดงว่าเขาคิดในการที่จะลงหลักปักฐานหรือการจะเข้า ซุ้มเข้าบ้านสร้างบ้านสร้างความมั่นคงถึงไปถึงลงหลักปักฐานแต่งงานนะแล้วไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่คู่บุญคู่แต่งงานอยู่แล้วนะแต่ก็หมายถึงการที่รู้สึกทบทวนกับการรู้สึกสำนึกผิดบางอย่างก็ได้นะหรืออยากจะทำอะไรที่รู้สึก ถูกต้องก็ได้นะรู้สึกเหมือนความเป็นคู่มันมาเลยนะถ้าเป็น Hierophant ขึ้นมาเป็นสี่ไม้นะก็ มั่นคงมากนะถึงแม้ว่าอดีต หรือว่าปัจจุบันนี้เขาอาจจะมีความเรียกว่า เหงาจนเจ็บใจหรือเจ็บปวดใจได้นะสามดาบนะด้วยเรื่องสามเศร้าหรืออะไรก็ตามนี่อาจจะเป็นอดีต ก็ได้นะที่เขารู้สึกแห้งแล้งเหลือเกินแต่พอมาเจอคุณนี่เขาก็ดู มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะดูจากสีไพ่นะเหลืองอลามทองไปเลยนะดู bright ขึ้นมาเลยนะแล้วก็มีหนึ่งไม้เป็น passion อยู่นะก็เรียกว่าวางแผนอยู่นะที่การที่จะมาครองคู่หรือแต่งงานหรือร่วมหอลงโลงกันเลยนะสี่ ไม้นะเป็นการสร้างบ้านความมั่นคงแล้วก็ไพ่คู่ขึ้นด้วยนะก็คือ Hierophant นั่นเองนะเป็นคู่ที่เขาลิขิตมาแล้วนะคู่แบบไหนก็ตามนะแต่ว่ามีสี่ไม้นี่ยิ่งชัดเจนเลยนะว่า ไปถึงซุ้มแต่งงานแน่นอนนะก็เขารู้สึกชัดเจนแล้วนะก็จะ ชัดเจนหรือตัดสินใจแล้วนะก็มีหนึ่งดาบนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้